สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The GeometerSketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างส่วนของเส้นตรงที่ใช้แทนความยาวของ a บวก b a ลบ b a คูณ b แล้วก็ a หาร b โดยที่ a กับ b นั้นค่าถูกกำหนดด้วยความยาวของส่วนของเส้นตรง 2 เส้น อยากรู้ว่าวิธีการหา a บวก b a ลบ b a คูณ b แล้วก็ a หาร b ในลักษณะที่เป็นการสร้าง ไม่ใช่การคำนวณนั้นเนี่ย วิธีการสร้าง จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีการสร้างส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวเท่ากับ a บวก b กับ a ลบ b กันก่อน ก่อนอื่นเราก็สร้างส่วนของเส้นตรงมา2เส้น ส่วนของเส้นตรงแรกให้กำหนดชื่อว่า a ส่วนของเส้นตรงที่2ให้กำหนดชื่อว่า b โดยใช้เครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรงตรงนี้ จากนั้นเราจะมาดูวิธีการหา นี่นะคะ ความยาวของ a บวก b มันคือเท่าไหร่ เราก็ลงจุด1จุด บนชิ้นงานของเรานะคะ จากนั้น คลิกเลือก ส่วนของเส้นตรง A ตัวนี้ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเส้นบางนะคะ จากนั้น เราทำการ เลือกเครื่องมือสร้างรังสีนะคะ สร้างรังสีจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นคลิกที่จุดบนเส้นรอบวงแล้วก็คลิกที่ส่วนของเส้นตรง B ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมอีกทีหนึ่งนะคะ วงกลมวงนี้ก็จะมาตัดกับรังสีที่เราสร้างที่จุดจุดหนึ่ง นะคะ สมมุติว่าจุดนี้คือจุด A จุดนี้คือจุด B เราลองวัดระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B นะคะ จุด A ไปยังจุด B ไปที่เมนูการวัด เลือกระยะทาง เราได้ว่าระยะทางตรงนี้คือ 14.02 เดี๋ยวเราลองมาวัด ส่วนของเส้นตรง A กับส่วนของเส้นตรง B นะคะ คลิกส่วนของเส้นตรงทั้งสองไปที่เมนูการวัดเลือกความยาว นี่นะคะ จากนั้นลองคำนวณดูซิ เอา A บวกกับ B นี่ เห็นไหมคะ จะพบว่าสิ่งที่ได้ตรงนี้นะคะ ระยะทางจาก A ไป B มันก็คืออะไรคะ ก็คือ A บวกกับ B นั่นเอง ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ลองปรับทศนิยมให้ แสดงมากขึ้นนะคะ เอาสัก 5 ตำแหน่งเลยสูงสุดที่เขาทำได้นะ จะเห็นว่ามันเท่ากันเห็นไหมคะเราลองปรับส่วนของเส้นตรง A เราลองปรับส่วนของเส้นตรง B นะคะก็จะเห็นว่า ระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B ก็คือความยาวของ A บวกกับ B เพราะนั้นเราก็สามารถสร้างส่วนของเส้นตรง AB นะคะที่ใช้แทนความยาวของ A บวก B ได้นะคะนี่คือ อันแรกนะคะ ต่อไปไปดู A ลบ B ล่ะคะ ถ้าเป็น A ลบ B นะคะเราก็จะคลิกที่จุด A นะคะคลิกที่จุด A แล้วก็เลือกส่วนของเส้นตรง B ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมขออนุญาตทำเป็นเส้นบางนะคะ จากนั้นคลิกที่จุดตัดของเส้นรอบวง กับรังสีนี้ นะคะรังสีที่เราสร้างไว้นะคะ ทำการหาจุดตัดนี่แบบนี้นะคะ สมมติว่าจุดนี้คือจุด C จุดนี้คือจุด D เราลองวัดระยะทางจากจุด C ไปยังจุด D นะคะ ก็คลิกที่จุด C จุด D ไปที่เมนูการวัดเลือกระยะทางนี่คือระยะทางของ จุด C ไปยังจุด D จากนั้นเราลองมาคำนวณนะคะคำนวณ เอา A ลบด้วย B จะเห็นว่าค่า A มันมีค่าน้อยกว่าค่า B เพราะฉะนั้นลบกันออกมามันก็จะติดลบถูกไหมคะแต่เวลาเราพูดถึงความยาวของส่วนของเส้นตรงเราจะพูดเป็นค่าบวกนะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าเราใส่ฟังก์ชันค่าสมบูรณ์เข้าไป เราจะได้ว่าส่วนของเส้นตรงจาก C ไป D นี่นะคะเดี๋ยวทำสีอื่นแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆนี่ ส่วนของเส้นตรง CD ความยาวตรงนี้จะแทนค่าสมบูรณ์ของ A ลบกับ B นะคะในกรณีที่ A มากกว่า B ก็ยังคงเป็นจริงเห็นไหมคะในกรณีที่ A น้อยกว่า B ก็ยังคงเป็นจริงนะคะอย่าลืมว่าเวลาเราสร้างส่วนของเส้นตรงความยาวมันต้องมีค่าเป็นบวกนะคะ ถ้าไม่มั่นใจลองนะปรับทศนิยมให้ มากกว่า2ตำแหน่งจะได้เห็นชัดๆนี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้ว่าในการสร้างส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว a บวก b กับ a ลบ b ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะคะไม่ยากนะไม่ยาก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การคูณแล้วก็การหารกันค่ะ มาดูที่การคูณการหารกันต่อนะคะเรามีส่วนของเส้นตรงที่แสดงความยาวของค่า a กับค่า b อยู่เหมือนเดิมคราวนี้เราจะมาหา ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับ a คูณกับ b นะคะ เราก็ ลงจุด1จุดนะคะ หลังจากลงจุดแล้วนะคะ เราจะทำการสร้างวงกลมที่มีขนาด 1 หน่วย เราก็ไปที่เมนูกราฟนะคะ เลือกนี่นะคะ โชว์ระบบพิกัดฉากออกมา อันนี้คือจุด 00 ใช่ไหมคะ อันนี้คือจุด 10 เราก็ทำการสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดทั้งสอง คลิกที่ส่วนของเส้นตรงที่สร้างกับจุดที่เราลงไว้ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม เปลี่ยนเป็นเส้นบางนะคะ จากนั้นทำการซ่อนตรงนี้ไปนะคะ ซ่อนกริดด้วย เราได้วงกลมที่มีขนาด 1 หน่วยมาแล้ว จากนั้นคลิกที่จุดที่เราลงไว้ แล้วเราก็คลิกที่ส่วนของเส้นตรง A ส่วนของเส้นตรง B ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมอีกทีนึง ได้วงกลมมา2วงแบบนี้นะคะ ให้ทำการสร้างรังสีนะคะ ก็คลิกเครื่องมือสร้างรังสี สร้างรังสีจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ ไปที่วงกลมวงแรกวงนี้นะคะ แบบนี้นะ จากนั้นสร้างส่วนของเส้นตรงจากจุดศูนย์กลาง ไปยังวงกลมวงนอกสุด นี่แบบนี้ จากนั้นจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรงเส้นนี้มันตัดกับวงกลม1หน่วยตรงนี้นะคะ เราก็คลิกจุดตัด แล้วสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดนี้นะคะ จุดบนเส้นรอบวงของวงกลมวงเล็ก กับจุดบนเส้นรอบวงของวงกลม1หน่วย คลิกส่วนของเส้นตรงนี้ แล้วก็จุดที่อยู่บนวงกลมวงนอกนี้นะคะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นขนานนะคะ ขออนุญาตย่อนิดนึงนะคะ จะเห็นว่ารังสีกับเส้นขนานที่สร้างมันมาตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนี่นะคะ จุดตัดตรงนี้ สมมุติว่าจุดศูนย์กลางคือจุด A จุดตัดตรงนี้คือจุด B เราจะลองวัดระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B นะคะ จาก A ไป B ไปที่เมนูการวัดเลือกระยะทางออกมา ได้ระยะทางออกมาก็คือ 8.65 เดี๋ยวทศนิยมละเอียดนิดนึงนะคะ ทีนี้เราลองวัดค่า A กับค่า B นะคะ คลิกที่ A กับ B ไปที่เมนูการวัดเลือกความยาวออกมา จากนั้นลองคำนวณนะ เอา A คูณกับ B นี่เห็นไหมคะ จะพบว่าเป็นยังไงคะเนี่ย มันเท่ากันเห็นไหมคะ เดี๋ยวลองขยับค่า A เห็นไหมคะ ลองขยับค่า B นะคะ นี่ลองขยับค่า A กับ B จะพบว่า ความยาวจาก A ไป B ก็คือความยาวของส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับ A คูณ B นะคะ อันนี้เอามันล้นหน้าจอเดี๋ยวขออนุญาตเอากลับมาก่อนนะคะ เพราะนั้นเราก็สามารถสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมจากจุด A ไปยังจุด B นี่ก็คือส่วนของเส้นตรงที่โจทย์ต้องการนะคะ ก็คือ A คูณ B ทีนี้ ถ้าเป็น A หาร B ล่ะ ถ้าเป็น A หาร B จะทำยังไงนะคะ ขอขยับนิดนึงนะคะ เราก็จะทำการสร้างจุดตัดนะคะ ของรังสีกับวงกลมวงนอก ก็คลิกที่รังสีกับวงกลมวงนอกไปที่เมนูการสร้างเลือกจุดตัด จากนั้นทำการสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ จากจุด1หน่วยตรงนี้นะคะ จากจุดที่อยู่บนวงกลม1หน่วยตรงนี้ ไปที่จุดที่เราสร้างเมื่อกี้นี้ค่ะ นี่แบบนี้ จากนั้นเราจะทำการหา A หารด้วย B ใช่ไหมคะ เราก็คลิกจุดที่อยู่บนวงกลมวงเล็ก ซึ่งในที่นี้ความยาวก็คือ ความยาวของส่วนของเส้นตรง A ใช่ไหมคะ นี่เราจะเอา A ตั้งนะคะ เราก็คลิกที่จุดที่ใช้แทนความยาวของ A นะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ ที่เราสร้างเมื่อกี้ ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นขนาน นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ นิดนึงนะคะ เส้นตรงที่เราสร้างใหม่นะคะ มันจะมาตัดกับ ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ นะเราก็ทำการสร้างจุดตัดนะคะ สมมุติว่าจุดนี้คือจุด D เราก็คลิกนะคะ จุด A กับจุด D ไปที่เมนูการวัดนะเลือกระยะทางออกมาดูสิ ได้ระยะทางเท่านี้นะคะ ทีนี้เราลองคำนวณนะ คำนวณเอา A หารด้วย B เป็นไงคะเนี่ย โอ้ เท่ากันเลยเห็นไหมคะ นี่ ถ้าสมมุติเราขยับ A นะคะ ขยับ A นะคะ นี่คือ A หาร B นี่คือความยาวของส่วนของเส้นตรง AD นะคะย่อ B ลง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสร้างส่วนของเส้นตรงจาก A ไป D นะคะ อันนี้ใช้แทนอะไร ใช้แทน ความยาวของส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับ A หารด้วย B ทีนี้ถ้ามันเป็น B หารด้วย A ล่ะ ความยาวของส่วนของเส้นตรงจะสร้างยังไง อันนี้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ ว่าถ้าเราจะเอา B เป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วย A เนี่ย ความยาวของส่วนของเส้นตรงนั้นจะหาอย่างไร นะคะสำหรับคลิปนี้ทิ้งคำถามไว้แค่นี้แหละ ไม่น่ายากนะคะ ลองไปประยุกต์ดู สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาการใช้งานโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆ ที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ